ไม่มีมิตรภาพตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะชนะแล้วและผมจะกลับไปพร้อมกับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราจะสนุกกันและเราจะเป็นเพื่อนกันหลังจากนี้
อลิเซนปล่อยให้เด็กอายุสิบสองปั่นหัวเธอเด็กนั่นไม่ได้เงินกลับไปหรอก
พวกเราพร้อมแล้ว
พวกเราพร้อมแล้ว
ฉันอยากจะฆ่ายายนั่นแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราจะต้องเกลียดขี้หน้ากันแน่เลย
และเพื่อที่จะเล่นเกมด่านสุดท้ายเจ้าหน้าที่ของเราจะย้ายวงกลมพวกเขาไปยังสถานที่ถัดไปสงบนิ่งและระวังด้วยเพราะตอนนี้กฎยังคงเดิมถ้าคุณออกจากวงกลมคุณจะเสียเงินครึ่งล้านดอลลาร์ไปและเงินจะตกเป็นของคนอื่นพวกคุณเอาชนะผู้เข้าแข่งขันได้เก้าสิบห้าคนแล้วอยู่ในวงกลมนานหนึ่งสัปดาห์แล้วเพื่อมาถึงตรงนี้จงมองไปที่หุ่นของตัวเอง
ว้าวว้าวว้าวนั่นมันผมนี่
ผมมอบปืนเพนบอลแต่ละสีให้กับทุกคนพอให้สัญญาณพวกคุณทั้งห้าคนจะต้องยิงออกไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าหุ่นของคุณถูกยิงเราจะย่อวงกลมคุณลงและถ้าถูกย่อสามหนคุณจะตกรอบ
โอ้
แล้วแต่คุณแล้วว่าคุณหมายหัวใคร
ผมคิดว่าอากิระน่าจะเล็งผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะไม่พูดออกมาดังๆแต่เขาคงกลัวผมอยู่แน่นอนนะ
ผมมีเป้าเบอร์เริ่มแปะอยู่กลางหลังผมรู้สึกได้ว่ามีคนหมายหัวผมตั้งแต่เริ่มผมจะต้องยิงให้แม่นยำ
ผมจะพยายามยิงให้เนียบที่สุดผมจะพยายามยิงเป้าทุกคน
อากิระแล้วก็โนอาฉันว่านะผมไม่เคยบอกใครมาก่อนแต่ผมเล่น airsoft
สุดยอดเลย
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อม
ลุยกันเลย
การ์ด โหลดกระสุน ถ้าคุณถูกยิงสามครั้งคุณจะตกรอบ คนที่รอดคนสุดท้ายจะได้เงินครึ่งล้านไป
มาเลยเบบี
เริ่มเลยเบบี
ผมพร้อมแล้ว
สาม สอง หนึ่งยิง โอ้คุณพระช่วย พลาดหมดเลยทุกคนยิงพลาดหมดเลย
พวกเขายิงสูงมากกว่าที่เล็งดีมากดีดีที่รู้แต่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าฉันเล็งที่ใครดังนั้น
เฮ้ยกำจัดอลิเซนก่อน
อลิเซน
กำจัดอลิเซนก่อน
ได้เลย
ได้เลย
ถ้าพวกเขาสามคนเลือกเธอฉันอาจจะเลือกคนด้านขวา
การ์ดโหลดกระสุนเพนบอลครับ สาม สอง หนึ่งยิง
โอ้มีคนถูกยิงแล้ว
คุณถูกยิง
ตายแล้ว รอนนี่ถูกยิง
โดนเต็มเต็ม
เดี๋ยวนะอากิระก็โดน
ที่ขา
เดี๋ยวใครสีเหลืองอะ
มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนนี่ยิงอากิระเหรอ
มาเลยเบบี
ส่วนอากิระยิงรอนนี่ยิงสวยมาก
ย่อวงกลมลง
เมื่อวานยืนขาเดียวมาสามสิบแปดนาทีไหวแหละ ผมจะเอาเงินไปให้เด็กๆดังนั้น เท่ากับพวกนายแย่งเงินลูกฉันไปด้วย
ผมยังเด็ก <laughs>
โหลดกระสุนเงิน ห้าแสนดอลลาร์รออยู่ครับ สาม สอง หนึ่งยิง โอ้
โอ้เขายิงหว่างขาฉัน
เอา
อากิระถูกยิงที่เป้าครับ
ครั้งแรกผมก็เล็งตรงนั้นเหมือนกัน
คนเดียวที่โดนยิงคืออากิระและโดนที่หว่างขา
โหดชะมัด
ความแค้นส่วนตัวย่อวงกลมครับ อย่างที่คุณเห็นแล้วอากิระนัดถัดไปคุณจะไม่เหลือที่ยืนอีก
ก็จริงครับ
นี่เป็นขาสุดท้ายชีวิตสุดท้าย
นี่อากิระพวกเขาอาจจะจงใจพลาดให้เรายิงกันเอง นายโดนไปสองนัดแล้วเผื่อครั้งนี้นายจะจะเล็งคนอื่นบ้าง
ก็จริง
ครั้งนี้ฉันจะเล็งอลิเซน
เฮ้ยเราตกลงจะเล็งอลิเซนถ้าเขายอมเล็งด้วย
เอาด้วย
สามคนลุมเล็งเธอ
สามคนน่ะ
เธอเป็นคนเลือกเล่นเกมนี้เองนะ
คุณตกลงจะเล็งอลิเซนเหมือนกับคนอื่นๆไหมครับ
ครับ จำเป็นต้องทำครับ
นี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วรักนะจ๊ะ
รักเหมือนกัน
การ์ดโหลดกระสุน สาม สอง หนึ่งยิง โอ้ ลอนี่ทำตามที่สัญญาและยิงอลิเซน
เข้าง่ามขาเต็มๆ
เขายิงง่ามขาฉัน
พระเจ้าช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว รอนนี่
มันสีอะไรครับ
น้ำเงิน
สุดท้ายแล้ว มีเราแค่คนเดียวที่ชนะ
นายต้องโดนแน่ครั้งนี้ฉันจะเล็งหน้าผากนายเลย
ว้า
ผมต้องยิงเขาถ้าผมยิงเขาเขาก็จะตกรอบพร้อมผมเป็นการปิดฉากอย่างสวยงาม
ว
ผมควรจะสอยเขาซะผมควรจะสอยเขาซะ
มาดูกันว่าเป็นไง
โหลดกระสุน